ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู นางสาวอินทุอร สุพรรณา โรงเรียนบ้าน Songanamai สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขตสอง
องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวบ่งชี้ สภาพที่พึงประสงค์ จุดประสงค์การเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ และบูรณาการกรอบสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นกับมาตรฐานการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาในแต่ละโครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ เลือกหน่วยการเรียนรู้ที่เหมาะสม สามารถนำไปพัฒนาและแก้ปัญหาเด็กปฐมวัยได้จริง ในบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งเสริมให้เด็กได้รับการพัฒนาศักยภาพ ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล นำข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคลมาใช้ในการวางแผนหรือออกแบบการจัดประสบการณ์ กำหนดชิ้นงานที่สนองต่อความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยการจัดประสบการณ์ให้เด็กที่มีความพร้อม และส่งเสริมสำหรับเด็กที่ยังไม่มีความพร้อม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ จัดกิจกรรมประจำวันที่หลากหลายตรงตามความสนใจของเด็ก จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติจริง หรือศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดี เหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม และปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนการส่งเสริมและเป็นแบบอย่างให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในวันสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่ตนนับถือ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้าดำเนินการผลิตสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเหมาะสมกับกิจกรรมประจำวัน ออกแบบการจัดประสบการณ์ที่เปิดโอกาสให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้ สร้างชิ้นงานด้วยตนเองจากสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันอย่างเหมาะสม การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการประเมินพัฒนาการตามหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย วิเคราะห์และวางแผนการประเมินพัฒนาการที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ กิจกรรมประจำวัน จัดประสบการณ์ตามหน่วยการเรียนรู้ ประเมินพัฒนาการดำเนินการวัดและประเมินผลพัฒนาการเด็กด้วยวิธีการที่หลากหลาย จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดบรรยากาศในห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยดำเนินการจัดมุมประสบการณ์ในห้องเรียน ได้แก่ มุมศิลปะสร้างสรรค์ มุมรักการอ่าน มุมบ้าน มุมบล็อก มุมเกมการศึกษา มุมวิทยาศาสตร์ และมีผลงานของนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนระดับปฐมวัยให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ได้ดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน ได้เข้าร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการวิเคราะห์หลักสูตร โดยวิเคราะห์ตามตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้หลักกัลยาณมิตร และมีสัมพันธ์ที่ดี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกกลุ่ม ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพทั้งในและนอกสถานศึกษา นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และพัฒนานวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน และเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัย โดยการนับจำนวน หนึ่งถึงยี่สิบ มาบูรณาการร่วมกับการจัดการเรียนการสอนตามหน่วยการเรียนรู้ ผลลัพธ์ของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ดีขึ้น สามารถนับจำนวน หนึ่งถึงยี่สิบ ได้ด้วยตนเอง และผู้เรียนสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้มาใช้ในการแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน การพัฒนาตนเองพัฒนางาน ข้าพเจ้ามั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนมีความสุข เป็นคนดี คนเก่ง และมีสมรรถนะที่เหมาะสม ดำเนินชีวิตได้อย่างยั่งยืนในทุกๆสถานการณ์สืบไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินข้าพเจ้า นางสาวอินทุอร สุพรรณา ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลดีต่อผู้เรียน ขอขอบพระคุณค่ะ